สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับน้องอัญชันอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้น้องอัญชันก็จะมากินหมึกตัวใหญ่ๆ เด้อจ้า พี่น้อง หมึกตัวใหญ่ๆ เด้อจ้า พี่น้อง หัวจะหลุดแล้วเด้อจ้า ก็ให้มันหลุดไปเนาะ พี่น้องเบิ่งตัวบักเอเลย อันนี้ไข่แท้ๆ เด้อจ้า ถามคนขายมาแล้ว พี่น้องตัวใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลย เฮามาเริ่มการชิมโตของมันเลยจ้า ไข่แท้พี่น้อง มันกินหลายหยอกหยอกหยอก แซ่บมากพี่น้อง พี่น้อง หาง หาง พี่น้อง หัว หัวแต่เฮาบ่กินนะจ๊ะ มากินกับน้องอัญชันเด้อจ้า พี่น้อง ไข่ทะลักออกมาแล้ว แป้งกรอบๆ ยั่วๆ มื้อนี้น้องอัญชันก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้า บ๊ายบายจ้า สวัสดีจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องอัญชันแหน่เด้อจ้า บ๊ายบายจ้า สวัสดีจ้า